โอ้ยแดดสวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้ แม่เราได้อีกกระปูนา โตพอดีเลยพี่น้อง โตพอดี เราสิดองใส่น้ำปลาแดกเราธรรมดานี่เด้เห็นหุงบ่
ดอง
มันมั่วเดะแสงแดด
ที่เขาเจ้าว่านเนาะเขาเจ้าว่านกินกับตำบักหุ่งนะ
แม่น
แต่ประกาศกิน
ครับผมว่าซั่นน้องแบนเห็นมาบอกรถออกกะเด้อว่าซั่นพี่น้อง
รถออกแล้วไปรถตู้บ่
จังว่าบ่ทันได้ถาม
ไปละบ่เฮ็ดเอาก็บ่ได้ ต้องไปเรียนให้มันจบ
แม่นอนาคตเจ้าของ
อนาคตของ จบแล้วก็ได้สำบายดอก มันลำบากแต่ตอนเรียนอยู่นี่ล่ะ สู้เอา พ่อแม่บ่มี แนวให้แนวหยังก็ต้องสู้ สู้ชีวิตเจ้าของ
นี่จะโตพอดีเลย อันนี้ประมาณครึ่งโลพุ่นเด้พี่น้อง
อืม
นี่ปลาแดกต้มยายแล้วต้ม ตักเอาใส่ปลาแดกมันแฮ่งนัว ใส่ปลาแดกต้มเลยใครได้บ่ล่ะ มันบ่ได้นั่นดอก
ย้อนปลาแดกตัวนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นได้เก็บอะ
นี่ล่ะยอดปลาแดกทั้งนี่ล่ะ ยกไปยกมาเลยได้เก็บ
ใช่แล้วล่ะดีขึ้นแล้วล่ะ
ใส่ปลาแดกต้มเลยพี่น้อง มันก็จะนัว โอ้ยน้ำลายแตกเป็นอย่างเห็นปลาแดกคือน้ำลายแตก
แซ่บ แซ่บ
เอาดองเอ้ยปรุงแซ่บอยู่เด้ เอาลงไปเลย
เอามาให้ทรมานเลย ถ้าบ่ดองสิมันบ่แซ่บ
เราต้องดองสดๆจังซี่พี่น้องแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็ ซื้อมาจั่งซี้แล้วเขาเจ้าสะลงกินกับตำบักหุ่งเลยเนาะ
แม่นไปเยอะๆๆ
ไตแบบนี้ไตอ้อมจานตำบักหุ่งอยู่ แต่น้องบีบ่กล้ากินย้านมันหนีปาก <laughs> ตัวน้อยๆพอดี บ่ต้องมาด่ามาคือว่าทารุณเด้อ มันเป็นของกิน
ของกิน
เฮาดอง
อีกระปูบ่ได้สงวนเด้
แม่นอันนี้แค่คืนเดียวเด้อพี่น้อง
หลายคัก
แม่ใส่น้ำปลาอยู่บ่
บ่
ใส่แต่ปลาแดกเลยเนาะ
แม่
เพราะว่าปลาแดกนี่ยายเรา
เอาปรุงหมดแล้ว
ปรุงเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อย ดองอีกระปูพี่น้อง ประมาณคืนหนึ่งก็น่าจะเป็นเนาะ
มันตัวน้อย
แม่นมันตัวน้อยบ่เอาตัวใหญ่เอาแต่ตัวน้อย
กินได้แล้วบ่เอาแต่ตัวนี้ เอาตัว
อันนี้30 บาทหนึ่งเด้พี่น้อง
โล
มัน
ละ60
มันเป็นน้ำท่วมคือใดบุ แล้วมันหลาย
ปูน้ำ แม่ปูน้ำท่วม
บัดนี้น้ำมันไหลลงรูมันก็ต้องขึ้นมาเนาะ
เขาเจ้าสิมักเอาไปใส่เบ็ด
แม่นมันตัวน้อย
แล้วล่ะ
บ่เหลือเด้จั่งซี้คันเป็นแล้วโอ๊ยน้องพิมพ์กับน้องมายนี่มักคัก
พ่อน้องแบน
น้องแบนก็มัก
แต่ตัวใหญ่มันสิดูดขากินเลยจ้ะเล็กหน่อยนึง
ตำใส่บักหุ่ง เห็นบ่ตำมื้อคืนนี่พี่น้องแซ่บบักคัก ตำบักหุ่ง บักหุ่งเหิม ไปกินข้าวไหมแม่
บ่แม่นบ่ทันอยาก อาบน้ำก่อน
พอเด็กน้อยได้ นกมาลาบ ลาบนกแล้วกับซื้อหมูปิ้งให้เด็กน้อย อิหยัง
อิหยัง
พากันหาหยังกัน ยายกับหลาน เอออีกเมนูหนึ่งแม่ลาบมื้อแลงเราบ่บอกว่าสิเฮ็ดหยังกินกับอันแกงหน่อไม้บ่นั่นว่าสิบ่บอกเขาเจ้าเด้ เออ ต้ม เปิดให้มึงแหน่
ค่าเปิด ได้เห็นของดีคนต้องจ่ายค่าเปิดมาก่อน
โอ้
เนี่ยได้หลอกล้างกล่องเปิดได้
เอา หน่อไม้ต้ม
เนี่ยของดี
ไว้ถ้าเก็บ <coughs> แม่เราเออกมาแต่หน้ามื้อวานนี่น้องบีบ่ได้ต้มเมื่อคืน ลืม ยายเราเอามาต้มไว้ให้แล้ว นะ
ไปพัดแตะ
เมืองพัดลมก็สู้ชีวิตคัก เล็กน้อยไก่บ่ได้ได้พัดเอามือโลดเด้นี่
ลมแตง
ไปเฮาไปเบิ่งหน้าบ้าน <coughs> อันนี้โฮงสาดพี่น้อง โฮงสาดยายเราตำแล้วเราเลยแบกมาส่ง เรายืมโฮงสาดไป ยายต่อยเราแบกมาส่ง บรรยากาศกะลมวีวีพี่น้อง เย็นเย็นยามมื้อเช้า มึงแนวตากผ้าตากอันนั้นแล้วหลุดพอไง กินหยังกันยายกินแล้วบ่ ยายกับตากินแล้วเด้อพี่น้องน้องพิมพ์กับน้องไม้แม่ซื้อหมูปิ้งมาให้ น้องบีจักหน่อยสิไปกิน เพิ่นเสี่ยงของเล่น ขนของเล่นมาเล่นเต็มอยู่ ซื้อหมูปิ้งมาแต่ตลาดมื้อเช้า ฮะ ออกว่างหันนี่ เห็นแต่เห็นมาบอกรถออกแล้วเด้อว่าซั่น นึกว่ามันสิได้ไปแต่เช้า ไปแล้ว ปู่ย่านำส่งฮอดหม่องพุ้นละ แปนๆ พี่น้อง ตัดออกหมดแล้ว ตัดแต่ทางหน้าบ้านเจ้าของ โอ๊ย ไออีกแล้ว <coughs> มันหก ตัดมันออก พอได้นั่งเล่น นี่ข้างล่างเขาก็ตัดลงไป โอ้ สิบ่ปิวบ่ โอ้ นึกเอาแนวหนีบอยู่ เอา คือบ่ไปกินให้มันแล้วลูก
กินแล้ว แล้วแค่สอง
ลมแฮงคักพุ้นน่ะ
มันเดี๋ยว
จักหน่อยสิออกนั่งหน้าบ้านก็บ่ได้เด้ เทิงไงเทิงลม สิได้ปิดประตูอยู่ในเฮือนพุ้นเด้พี่น้อง หนาวคักๆ นี่ อันนี้ก็บ่ได้ถึงกับว่าหนาว อากาศเย็นพอดี
ก็พอดีแล้ว มันหนาวแล้ว
โอ้ย มันพอดีอยู่ซ้ำนี่ บรรยากาศเนาะ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้น้องบีนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ ก็รอติดตามคลิปต่อไป บรรยากาศยามสวยๆ ซักผ้าไว้แต่มื้อคืนนั่นล่ะ ซักให้แม่กับของเด็กน้อย เลยฮอดแต่ได้เอาออกมาตาก มันได้ซักแต่ยามมื้อแลง กลางเว็นน้องบีคร้านจอบน้ำ มันเมื่อย น้ำมันไหลพอจอกๆ นี่พี่น้อง ไหลค่อย ขอบพระคุณหลายๆ พี่น้องที่รอติดตามคลิปน้องบีเนาะ รอติดตามคลิปทุกๆ คลิปเลยพี่น้อง ที่ให้กำลังแรงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามคือเก่าหั่นละ สำหรับมื้อนี้น้องบีก็ขอตัวลำลาไปก่อนเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ กราบสวัสดีจ้า